มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ
เมก มาอีก
ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะต้านี่แฟน
รถเบรก
โอ๊ย
กูตาฝาดปะวะ
ซัน
ฝาดหรอกเพื่อน จริงเสียงจริงเลย
ซัน มาได้ไงอะ
วิ่งทะลุกำแพงมามั้ง
ตาทำไมต้องกวนด้วย
มา
เอามา
เฮ้ย
แล้วนี่มาถ่ายงานกันเหรอ
พวกเราอะมาถ่ายงาน แล้วอันอะมาทำอะไร อย่าบอกนะว่าคิดถึงไอ้ซันจนใจจะขาดอะ เพราะว่าไอ้ซันมันเองมันก็
พูดก็ได้พี่
อย่าพูดเว้ย
ขันบาก
กูอยากพูดจัง
ไม่คือพวกเราก็มาถ่ายงานเหมือนกันน่ะ
ถ่ายงานอะไรอะ อย่าบอกนะว่ามาถ่ายแบบ
ไม่ใช่ คือพวกเรามาช่วยเพื่อนถ่ายงานอะ
เพื่อนคนไหน
เพื่อนสมัยมัธยม แล้วเขาก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง
กำลังพูดถึงผมอยู่หรือเปล่าครับ
นายสินะ คนที่อันคิดถึง
ใช่ ฉันเอง
I'm falling in love อยากวอนให้เธอรู้ ว่า be with you คือความสุขที่ตามหา I'm falling in love.